มาดูเฉลยวิชาสัมพันธ์ไทย ของวันที่ 28 ของเมื่อวานนี้ก็ดูว่า กรรมการตรวจถูกหรือไม่ ถ้าไม่ถูกก็มา ขัดแย้งและแก้ไขได้ อันนี้ก็ของ ตรงคอกถาและคาถาแล้วก็แก้อัดของภาคที่ 5 เรื่องของชนสามจำพวก อัฏฐะอันนี้แปลก่อน แล้วก็มันก็เป็นกาลสัตมีต้นข้อความ เราก็สัมพันธ์ก่อนได้เลยคืออัฏฐะ กาลสัตมีในอาหะ แล้วก็เอโกวิเศษณะของภิกขุภิกขุสยกตาในอาหะ อาหะอาขยบทกตุวาจกสถารัง อะกะทิตะกัมมะในอาหะ เสร็จแล้วก็เข้าไปในเลขใน ดูมีอารปณะไหม นิบาตต้นข้อความมีไหมถ้ามีก็สัมพันธ์ก่อน ปันติ อารปณะ อารปณะต้องเขียนเป็นภาษาบาลีนะครับไม่มีสระอะ ปันติอารปณะปณะศัพท์ วกยาลัมภะ วกยาลัมภะมันก็ต้องมีจุดตรง กอไก่ด้วย วกยาลัมภะ แล้วก็เอาตัวประธานอันดับแรกโมกโข สยกตาในนัตถิ นัตถิอาขยบทกตุวาจก แล้วก็ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับที่เขาวางไว้ กิ่งศัพท์ปุจฉนทะ แล้วก็ปาปกัมมังอุตกัมมะในกัตตวา กัตตวาตัวนี้ให้เข้าใน วิเศษณะที่เป็นตับปัจจัย 4 1ตัว2ตัว3ตัวเลยก็คือกัตตวา ปุพพกาลกิริยาในอุป ติตสะ ปะขันตสะปวิทสะ ความหมายของเขาก็คือกระทำกรรมอลามก เหาะขึ้นไปในอากาศก็ไม่พ้น ทำกรรมอลามกแล้วเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในทะเลก็ไม่พ้นทำกรรมอลามกแล้วเข้าไปแอบอยู่ในระหว่างภูเขาก็ไม่พ้นฉะนั้นกัตตวาตัวนี้ ให้เป็นปุพพกาลกิริยาในอุปติตสะ ปะขันตสะและปวิทสะ เราก็มาดูตัวไหนอีก นี่ อากาเส อาธาระในอุป ติตสะ สัตมีพัฒเข้ากับ กิริยาไม่ลดอัดไหนเข้ากับกิริยาก็เป็นอาธาระในอุปติตสะ ก็เก็บไว้ก่อน เอามาสมุททางสมุททาง สัมปาปุริยกรรมะใน ปักขันตสะ ปักขันตสะแล้วก็เก็บไว้ก่อนแล้วก็ปะพะตันตรัง สัมปาปุนิยกรรมะในปวิทัสสะ แล้วก็ที่ยังไม่สัมพันธ์ที่เราเก็บไว้ก่อนก็มาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งอุปติตสะก็ดี ปักขันตสะก็ดีปวิทัสสะก็ดี อันนี้ก็ วิเศษณะของ เราต้องยกสัตตสะเข้ามา วิเศษณะของสัตตสะ สัตตสะตอนนี้ก็เป็นสัมปทานะใน นัตถิ สัมปทานะในนัตถิยังไม่มีแก่ แล้วก็เหลืออปิ อปิสามศัพท์อปิสามศัพท์ ก็อเปกขถะเข้ากับ ที่มันอยู่หลังตัวไหนก็เข้ากับตัวนั้นอปิสามศัพท์อเปกขถะเข้ากับ อุปติตสะ ปะขันตสะและปวิทัสสะ เปติศัพท์ก็อาการะในอาหะ ส่วนใครที่เอาตัว สรสะเข้ากับตัวประธาน จะแปลว่าแห่งหรือของ แล้วก็ เรียกชื่อสัมพันธ์ว่าภาวะที่สมถะในตัวประธานได้เราจะแปลว่า เอาความพ้นของสัตว์ แม้ผู้ อย่างเงี้ย สรสะจะเป็นภาวะที่สมถะในโมกโขได้ แต่ถ้าเกิดใครแปลว่า ความพ้นยังไม่มีแก่ สรสะก็เป็นสมถานะในนัตถิได้ฉะนั้นสรสะสัมพันธ์ได้สองอย่าง หนึ่งเข้ากับตัวประธานเป็นภาวะที่สมถะเข้ากับกิริยาเป็นสัมปทานะ นะแล้วก็มาดูต่อสถาเสกตาในอาหะอาหะ อาหบทกตุวาจก แล้วก็ ภิกเว อารัปนะ แล้วก็เอวสัพอวทารณะเข้ากับเอวัง เอวังเป็นตัวประธานอันว่าอย่างนั้นเอวังก็สัจจะ วาจกะลิงคถะ อันนี้ก็ต้องจำไว้ เพราะว่ามันก็มีใช้เรื่อยๆสัจจะวาจกะลิงคถะ อันว่าอย่างนั้นเป็นตัวประธานนะ เอวสัพอวะภิกเวอารัปนะเอวสัพอวะธารณะกับเอวังเอวังถ้ามันเป็นตัวประธานไม่ต้องใส่ศัพท์ไปด้วยเพราะมันใช้มันเป็นตัวปฐมวิภัตติ แล้วเราถือว่ามันมีวิภัตติไม่ต้องใส่คำว่าศัพท์เอวังสัจจะวาจกะลิงคถะ แล้วก็ประโยคต่อมา ถ้าเป็นวิชาแปลเราต้องแปลประโยคยะข้างล่างก่อน แต่เป็นวิชาสัมพันธ์แล้วก็สัมพันธ์ประโยคที่ถึงก่อน ก็สัมพันธ์ประโยคนี้ อันแม้ว่าประเทศหนึ่ง นั้นตรงนี้ต้องมีโสขึ้นมาด้วย อันว่าประเทศหนึ่งนั้นเนี่ยก็คือแม้ใน ประเทศทั้งหลายมีการรวบถอนตรงนี้ใส่ประเทศเสสุมาด้วย เตเสสุ ในประเทศทั้งหลายมีแม้มีอากาศเป็นต้นหนาอันแม้ว่าประเทศหนึ่งนั้นยังไม่มี แล้วก็ ปีศัพท์อเปกขถะเข้ากับอากาสาทีสุ อากาสาทีสุวิเศษณะของประเทเสสุประเทเสสุนิทารณะ ตัวไหนที่แปลว่าในหนาเราเรียกว่า นิทารณะ ชื่อสัมพันธ์คือนิทารณะ ใน อะไรในโส เอกะปเทโสปิไม่ต้องเอาก็ได้ นิทารณะในโสเอกะปเทโสแล้วก็เอกะเอกะ โสเอกะปเทโส เรา รับตัวที่รวบออกมาหรือว่าถอนออกมาเราว่าเรียกว่านิทารณะ ปเทเสสุนิทารณะใน ขอให้ นิทารณียะขอไป ตัวที่ถอนออกมาเรียกว่านิทารณียะ ก็ปเทเสสุนิทารณะในโสเอกปเทโสโสเอกปเทโสนิทารณียะ เมื่อเรารับเรียบร้อยแล้ว มันทำหน้าที่อะไรในประโยคนี้ก็ต้อง สัมพันธ์อีก ปีศัพท์ก็เปกถากับเอกปเทโส โสวิเศษณะของเอกปเทโสเอกปเทโสเสกตาใน นัตถินัตถิก็เป็นอาหิบทกตุวาจก ก็จบไปอีกหนึ่งประโยค เสร็จแล้วก็มาประมาณประโยคยะต่อ ซึ่งเวลาแปลเราแปลก่อนแต่เวลาสัมพันธ์มันวางทีหลังก็สัมพันธ์ทีหลัง ก็ปุคโลเป็นตัวประธานเสกตาใน มุจจยะมุจจยะอาหิบทกตุวาจกยตระ อันนี้ก็โยกที่ ประโยคตะ เขาใช้เป็น ที่มันอยู่ในประโยคตะก็คือ ยตะตัวนี้ก็โยก เอกะ ปะ เทเส ปุกหลังจากที่เอาปุกโลเสกตานะมุจจยะมุจจยะอาหิบทกตุวจกเรียบร้อยแล้วก็ยตระวิสนะของเอกปเทเส เอกปเทเส อาทระในทิโต ทิโตวิสนะของปุกโลที่เป็นตัวประธานปปกรรมโตอปาทนะในมุจจยะมุจจยะสัมพันธ์ไปแล้วอิติศัพท์ก็อาการในวัตวา วัตวาปุพพากาลกยาในเทเสนโต ปุพพะ เจอสมานะ เข้าไม่ได้สมานะไม่รับปุพพะ เราต้องเอาปุพพะเข้าไปในกิริยาระหว่างตัวอื่น ถ้าไม่มีก็ เข้ากับกุมภาแต่มันมีเทเสนโตก่อนกุมภาก็ วัตวาปุพพากาลกริยาในเทเสนโต อนุสันทิงอวุตกรรมะในคเตตวาคเตตวาสมานะกาลกริยาในเทเสนโตธรรมาวุตกรรมะในเทเสนโตเทเสนโต อภันตรกิริยาของสถา อันตมนปัจจัยมันจะอยู่ตรงไหนของประโยคก็แล้วแต่ เวลาสัมพันธ์ ที่เป็นปัตมยพัฒน์ก็ต้องนึกถึงตัวประธาน นึกถึงตัวประธานเข้ากับตัวประธานนอกจากว่ามันจะแปลพร้อมกับกริยาที่อยู่ด้านหลัง มันจะเป็นอภันตรกริยาในกริยาข้างหลังได้แต่อันนี้มันแปลเดี่ยวๆแตรงอยู่ก็ อภันตรกริยาของสถาอิมาวิสนะของคาถังคาถังวุตกรรมะในอาหะ แล้วก็มาดูใน คาถา คาถาเนี่ย ประโยคที่มีนะมีกี่หน้าเนี่ย ทุกหน้านี่มีประโยคเป็นรูปประโยคเป็นหนึ่งประโยค แต่ว่ามันเป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์เราต้องใส่ ข้างล่างมาช่วยก็คือเอาใส่ทีโตตัวเนี้ย เราต้องมาใส่ข้างบน ที่ มีหน้ากำกับอยู่ว่าให้ครบ ฉะนั้นทีโตมุจยะปปกรรมมาเนี่ยก็มาใส่ตัวนี้ หนึ่งครั้งก็ปุคโลสิกตาในมุจยะมุจยะให้บทกัตตุวาจกนาสัพปริเสทนัตถะอันตริเข อาธาระในทิโตที่เราเอามาช่วยก่อนทิโตก็เป็นวิสนะของปุคโล แล้วก็ปาปกรรมมาก็เป็นอปาทนะใน มุจยะ แล้วก็ประโยคต่อมาก็อนุบุคคลยืนอยู่แล้วในท่ามกลางแห่งสมุทรพึงพ้นจากกรรมลามกหาไม่ได้ก็ปุคโลสิกตาในมุจยะ มุจยะไอบทกตุวาจกคือใส่มาอีกหนึ่งประโยคแล้วก็นัสับปริเสทนัตถะสมุทธมัชเชอาธาระในทิโต ทิโตวิสนะของปุคโลแล้วก็ปาปกรรมมาอปาทานะในมุจยะ ประโยคต่อมา ที่จริงเราจะใส่ทิโตมุจยะปาปกรรมมาก็ได้นะ อนุบุคคลเข้าไปแล้วสู่ช่องแห่งภูเขาทั้งหลายยืนอยู่แล้วพึงพ้นจากกรรมลามก หาไม่ได้ อย่างนี้ก็ได้ หรือไม่ใส่ทิโตมาก็ได้ เอาไม่ใส่ก่อนแล้วกันก็คือทิโตปุคโลสิกตาในมุจยะ มุจยะอายบทกตุวาจกนาสัพปริเสสนัตถะปะพตานังสามีสัมมันทะในวิวรังวิวรังสัมปาปุนิยกรรมะในปวิสะ ปวิสะตัวนี้คือตวาปัจจัยกับปุพพากาลกริยาใน มุจยะ แล้วก็ปาปกรรมาอปาทานะในมุจยะ ก็จบ แล้วเกิดเราใส่ติโต เราใส่ติโตมาก็ ติโตอยู่ตรงนี้ปวิสะตัวนี้เราก็เอาเป็นปุพพากาลกริยาในติโต ติโตก็เป็นวิเศษณะของปุคโลอย่างนี้ได้ แต่ต้องมีกริยากุมภาคนะมีกริยากุมภาค เพิ่งพ้นหาไม่ได้ ถ้าไม่มีก็อาจจะถูกกินได้ เราไม่เอาติโตเป็นกริยากุมภาค แล้วประโยคต่อมามันเป็นประโยคตะก็คือประโยคยะอยู่ข้างล่าง อันว่าบุคคลยืนอยู่แล้วในประเทศแห่งแผ่นดินใดพึงพ้นจากกรรมลามกอันว่าประเทศแห่งแผ่นดินนั้นยังไม่มีเวลาแปลยะก่อนแล้วค่อยแปลตะแต่เวลาสัมพันธ์ประโยคไหนมาก่อนสัมพันธ์ประโยคนั้นก่อนก็โสวิเศษณะของชกติปเทโส ชกติปเทโสสิกตาในวิชเตวิชเต อาคยบทกตุวาจกนาสัพปริเสทะในวิชเต นี่เป็นเตของวัตมานาวิภัต ย่อมไม่มี แล้วก็มาประโยคยะก็ปุคโลเสกตาในมุจจยะมุจจยะอายบทกตุวาจก แล้วก็ยตระตัวนี้ก็ วิเศษณะของอาตัวนี้มาประกอบเป็นสัตตมีพัฒน์ยตระวิเศษณะของชกติปเทเส ชกติปเทเสอาตระในติโตติโตวิเศษณะของปุคโล แล้วก็ปาปกรรมาอปาทานะใน มุจจยะ ดีสับก็สรุปะในอิมังคาถัง แล้วมาดูแก้อัด ก็ตัสสะก็โยกคาถาวัจนสะเข้ามาตัสสะวิเศษณะของคาถาวัจนสะ คาถาวัจนสะสามีสมถะในอัตโถ อัตโถวุตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกิตบท กรรมะ วาจกแล้วก็ปัณฑิเตนะ อนะวิหิตกตาในเวทิตโพจากนั้นเวลาสัมพันธ์เราสัมพันธ์บทไปก่อนได้เลย คือมันมีอะไรก็ยกไปก็ยกขึ้นมาสัมพันธ์ก่อน ตรงประโยคตัสสโถ อ่านว่าเนื้อความแห่งคำเป็นมรรคฐานั้นอมฤตพึงทราบนี่สัมพันธ์ไปก่อนเลยแต่เวลาแปล อ่านว่าเนื้อความแห่งคำเป็นมรรคฐานั้นว่าเปิดไปจบอิติดังนี้ก็แปลว่าอมฤตพึงทราบจากนั้นเวลาแปลแบบนี้แต่เวลาสัมพันธ์ให้หมดไปเลยไม่ต้องมากลับสัมพันธ์อีกแล้ว เป็นประโยคกรรมวาจกตัสสะวิสนะของคาถาวัจนสะคาถาวัจนสะสามีสัมพันธะในอัตโถอัตโถวุตกรรมะในเวทิตโพเวทิตโพกิตบทกรรมวาจกปณิเตนะอนัวิตาในเวทิตโพแล้วก็เข้าไปข้างใน หิก็หิสับวกยารัมภะสเจสับบริกัปปะทะ โกจิ เสยกตาใน ไหนมีกี่ตัวในนิสีทายะปวิสายะ และนิสีทายะเข้าแค่นี้ก่อนนะเข้าแค่นี้มีกริยาคุณภาพแค่3ตัว เสกตาในนิสีทายะปวิสายะนิสีและนิสีทายะแล้วก็นิ มันเข้ายังไงดีเนี่ย ฉะนั้นถ้าเราเข้าให้มันดูแบบมีภูมิหน่อยนึง แล้วก็ รวมเป็น2คำได้แต่ใครเข้ารวมทั้งหมดไม่ได้ ก็เข้าไปทีละตัวเมื่อกี้เนี้ยสีกตาในนิสีทายะปวิสยะและนิสีทายะ แล้วก็นิสีทายะ2บทและปวิสยะอายุบทกตุวาจก ถ้าเข้าเมรีลาก็ โกจิวิเสนะไอ้ครับโกจิสีกตาในนิสีทายะ2บท และปวิสยะนิสีทายะ2บทและปวิสยะ อาคยบทกตุวาจก อย่างนี้ก็ได้เสร็จแล้วก็ ที่เหลือก็สัมพันธ์ไปตามลำดับมีเลขในอีกชั้นหนึ่งเอาตัวประธานมาก่อนอหังสกตาใน มุจจยะ ขอ เสกตาในมุจจิตสามิมุจจิตสามิอายบทกตุวาจก อิมินาวิสนะของอุปาเยนะอุปาเยนะกรณะในมุจจิตสามิ แล้วก็ปาปกัมมโตอปาทานะในมุจจิตสามิอิติสัพ ตรงนี้มีจินตตวามาอยู่ข้างหลังอิติก็อิติสัพอากะในจินตตวา จินตตวาภาการกริยาใน นิสีทายะ แล้วก็อันตริเข อาธาระในนิสีทายะ เป็นสัตมีพัฒคือในอากาศไม่เข้าในอันไหนเลยแต่ว่ามาเข้ากับกริยาก็อาธาระในนิสีทายะ แล้วก็จตุราสีติโยชนะสัสสะ คัมภีรัง วิเศษณะของมหาสมุททัง มหาสมุททังสัมปาปุนิยกรรมะในปวิสยะ แล้วก็ปัปพะตันตเร อาธาระในนิสีทยะ หมดแล้วมีว่า สามศัพท์ 1 2 3ควบกิริยาคุมภาคด้วย ว่าสามศัพท์นี้เราเรียกว่า วักกยะวิ กับ ปะทะ เข้ากับ อะไร ฉะนั้นคือก็พูดไป ว่า สามศัพท์มีกี่ศัพท์มีสามเองก็ว่าสามศัพท์ วักยะวิกัปปะทะเข้ากับ นี่ ตัวแรกมีเลขในด้วยก็เขียนไปให้หมดอิมินาอุปาเยนะปาปกัมมโตมุจจิตสามีติอันตริเขนิสีทายะ แล้วก็ห่างไปหน่อยหนึ่งจตุราสีติโยชนะสัสสะคัมภีรังมหาสมุททังปวิสยะ แล้วก็ห่างไปนิดนึงแล้วใช้คำว่าและปะพะตันตเรนิสีทายะ แล้วประโยคนี้ก็จะเป็นประโยคใหม่อันว่าบุคคลนั้น พึงพ้นจากกรรมลามกหาไม่ได้นันเทียวก็ขึ้นมาโสยสนะของปุคโล ปุคโลสิกตาในมุจจยะมุจจยะไอบทกตุวาจก เอวสัพอวทารณะเข้ากับนะ นะสัพ ปริเสทะในมุจจยะแล้วก็ปาปะกัมมโต อันนี้แก้เป็นปอปาด้วยปาปะกัมมโตอปาทานะในมุจจยะ แล้วประโยคต่อมา หิสัพวกยารัมภะ อันนี้เวลาแปลก็เหมือนกันเราแปลประโยคยากก่อนข้างล่างนี่อันว่าบุคคลยืนอยู่แล้วในโอกาสใดพึงอาจเพื่ออันพ้นจากกรรมอลามก ในประเทศแห่งแผ่นดินทั้งหลาย คือว่า ในส่วนแห่งปฐพีทั้งหลาย มีส่วนอันตั้งอยู่ในเบื้องหน้า มี ส่วนอันตั้งอยู่ในเบื้องหน้าเป็นต้นหนา อันอวกาศแม้มีปลายแห่งขนทรายเป็นประมาณนั้น อาจมีอยู่ณหาไม่ได้ เวลาแปลข้างล่างก่อนแล้วค่อยแปลข้างบนแต่เวลาสัมพันธ์ถึงก่อนสัมพันธ์ก่อน หีศัพท์ก็ถ้าแปลว่าก็หีศัพท์มกยารัมภะ แล้วก็ปุรัติมาทีสุ วิเศษณะของชกติปเทเสสุและปฐวีภา เคสุชกติปเทเสสุก็ดี ปฐวีภาเคสุก็ดี เหมือนเดิมเป็นประโยครวบเรียกว่า นิท ธารณะ ในตัวนี้ ในที่ขีดเส้นแล้วกันจะต้องมาเขียนแล้ว นิทารณะในโส วาละ คะมะโตโอกาโส เสร็จแล้วตัวนี้ก็เขียนซ้ำหรือใส่มยมกขึ้นมากะโสวาละคะมะโตโอกาโสก็เป็นนิทารณิยะ แล้วก็ เก็บไว้ก่อนก็ได้ยังไม่สัมพันธ์เพราะว่าข้างหน้ายังไม่หมดก็ชกติปเทเสสุวิวริยะในเพราะมีการใส่ไขคำว่าคือวิวริยะในปฐวีภาเคสุปฐวีภาเคสุวิวรณะ แล้วก็ปีศัพท์อเปกถากับวาลคะมะโตโสก็ดีวาลคะมะโตก็ดี วิสนะของโอกาโส โอกาโสสิกตาในอธิอธิอายบทกตุวาจกแล้วก็นศัพท์ปฏิเสธนถะ ประโยคสุดท้ายปุคโลสิกตาในสักกุนายะสักกุนายะ อาขยบทกตุวาจก ยัตถะวิสนะของ นี่โอกาสี ยัตถะตัวนี้วิสนะของตัวนี้มาประกอบเป็นสัตมิพัฒน์ยัตถะวิสนะของโอกาเสโอกาเส อาทระในทิโตทิโตวิสนะของปุคโล ปาปกัมมโตอปาทานะในมุจจิตุงมุจจิตุงตุมัฏฐสมทานะในสักกุณยะ อิติศัพท์ตัวนี้ก็สรุปะใน อัตโถ ก็จบแค่นี้ สามารถสุศัพท์ ถูกตอดไปตอดมาจบ มีอะไรใครสงสัยอะไรไหม มีกรรมการตรวจผิดพลาดอะไรตรงไหนไหม
กรณะ อุปายนะ กรรมการ ตรวจ
จะพ้นจากกรรมลามกด้วยแต่มันจะเป็นด้วยหรือโดยได้จะเป็นตติยาวิสนะหรือกรณะก็ได้ตัวนี้ กรรมการท่านตรวจกินอะไรตรวจว่าไง
สัมพันธ์ ในปปัตยา
ตัวที่เป็นตติยพัฒน์ที่แปลว่าด้วยหรือโดยอ่ะ โดยอ่ะไม่มีปัญหาโดยตัวโดยถ้าเป็นโดยเนี่ยโดยมากตติยาวิเศษณะจะเข้ากับกิริยาอยู่แล้ว แต่ตัวที่แปลว่าด้วย มันเข้าได้ สองอย่าง แต่ว่าถ้ามีกิริยาเนี่ยเราต้องเข้าในกิริยาก่อน เพราะอะไรเพราะว่า อย่างประโยคนี้พึงพ้นจากกรรมลามกด้วยอุบายนี้ ฉะนั้นก็คือจะพ้นด้วยอุบายนี้ถ้าเกิดกรรมลามกด้วยอุบายนี้แปลว่ามันไม่เข้ากันไม่ได้ มันไม่เชื่อม หรือมีความเกี่ยวเนื่องกันฉะนั้น อุปาเยนะตัวเนี้ย ก็จะต้องเป็น กรณะใน มุจิสามิไม่ใช่ในปาปกรรมโต
กรรมการ
นะ
กรรมการก็จด
เขาตอบว่าอะไร
ต้องกลับมา
ฮะเอาลงพี่สัมพันธ์ว่าอะไร
ถูกแล้วคือ ต่อไปเข้าใน ไปนะอะไรนะใน
อ้าวก็ถูกต้องแล้ว ก็แก้ไปว่าถูก แล้วได้กี่ให้
3 5 5 3
ตอนแรกก็ได้3 5 3อยู่แล้ว
อันแรก
ก็ลดไป2คะแนน แล้วตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ ไม่มันยังไม่ได้ลงคะแนนมันแค่จดไว้เดี๋ยวจะไปลงใหม่ คณะคือถ้าลดไปอีก2ก็ของหลวงพี่ปาล์มก็เอาเป็น3ให้3สับ โอเค คนไม่มีประท้วงนะ
เนี่ย ที่ทราบตอนอยู่ในคาถา
อยู่กับฐา
เขาพิมพ์กอไว้อะ ในพระวิสาภูภาการยาในทิโตทิโตวิเศษนาภูโตแต่ว่าสัมพันธ์ภูภาคไปเสร็จแล้ว
มันมีคุณภาคไหม
มี
คืออะไร
มุจยา
มุจยะ ฉะนั้นตัวนี้มันถ้าเกิดเราใส่ ทิโตมาก็ได้ฉะนั้นก็คือ คือตรงนี้เราสามารถใส่ทิโตมาคือก๊อปคือเพราะว่าเราจะยกมาให้เหมือนกับบรรทัดข้างล่างเนี้ยมาทั้งหมด ถ้าเราใส่ทิโตมาเนี่ยปวิสาตัวนี้จะเป็นปุพพการักยาในทิโตได้ทิโตก็เป็นวิเศษณะของปุพโลถ้าใส่อย่างนี้มาไม่ถือว่าผิด
ฟังถูกแล้ว
ก็ถูกแล้ว แล้ว ของพี่มีมุจยะข้างหลังไหม
มุจยะมี
มี
สัมพันธ์หลังเสคตา
สมานไปก่อน
ใช่
ก็สมานไปก่อนแล้วก็ ก็ไม่ถือว่าผิดไง ฉะนั้นตัวนี้เราใส่ติโตมาได้ ในเฉลยเขาไม่ใส่ติโตไม่คือ ในของอุทิศที่แปล ไม่มี ติโต
อ๋อ
เฉลยไม่มี ทิโต แต่ว่า ตามหลักสัมพันธ์อ่ะในเล่มอื่น อื่นๆที่เขามีเฉลยสัมพันธ์เนี่ย หรือแปล นอกจากเล่มอุทิศอันเนี้ย บางที่เขามีติโตใส่มาตัวนี้ ฉะนั้นตรงเนี้ยมันใส่ติโตมาก็ไม่ถือว่าผิด ไม่ใส่ก็ ไม่ถือว่าผิดใส่ก็ไม่ถือว่าผิดเพราะว่ามันเป็นประโยคมันเป็นคำที่เราต้องโยกขึ้นมาเอง ขอให้ได้เนื้อความสมบูรณ์ จริงแล้วมันควรจะใส่มาที่ตัวมันควรจะใส่มาเพราะว่าเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วยืนอยู่แล้วก็ไม่พึงพ้น มันควรจะเป็นอย่างนี้
ลบ3เหลือ2ศัพท์นะ
นี่ผมต้องมาตามแก้ทุกคนเลยไหมเนี่ย ตกลงก็คือของพี่ลบไปเลยเท่าไหร่
เหลือ2
เหลือสอง ทำให้สอง ครับผม
มานี่เข้าได้แต่
วาตัวนี้เข้าตั้งแต่ตรงนี้ ฮะ วาตัวแรกก็คือวาตัวแรกมันอยู่ที่อิมินา อุปายนะปาปกัมมโตมุจจิสสามิติอันตะลิเขนิสีทยะ ตรงนี้ วาตัวที่สองจตุราสีติ โยชนะสัสสะคัมภีรังมหาสมุทัง แล้วก็ปวิสยะ คือ รวบ กิริยาคุมภาคเข้าไปด้วยกิริยาคุมภาคอยู่ตรงไหนก็คือวาสุดตรงนั้น ใช่ไหมเขาตรวจให้ถูกใช่ไหมมาแก้ให้ผิดเท่าไหร่ โอเค
ประโยคสุดท้ายที่เข้าอิติปินี่ตัวปอ
ฮะ อิติเข้าอิติผิดจะโดนแค่สัมพันธ์ไม่โดนพอ
นี่ตัวปอครับ
สัมพันธ์ว่าไงเอาช้าๆดิสัมพันธ์ว่าไงพูดชัดๆด้วย ฮะ สัมพันธ์ว่าอิติสัมพันธ์ว่าอะไร
ป่าในตัด
ที่จริง ถ้าเข้าอย่างเงี้ยมันก็ถ้าเขาจะกินอ่ะ มันกินแค่ สัมพันธ์เท่านั้น คือถ้าจะกินนะ มันกินแค่สัมพันธ์เท่านั้นหรือจะไม่กินก็ได้ เพราะว่าเวลาแปลเราจะแปลว่า อันว่าเนื้อความแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่าเราก็นึกว่าแห่งคำเป็นพระคาถานั้นเป็นตัวเปิดเพราะว่าสมัยนี้ก็แปลแบบนี้หมด ฉะนั้นถ้าตัวนี้ถือว่ามันตัวเปิดมันก็ ถ้าอนุโลมจริงมันก็ไม่ถือว่าผิด ถ้าจะกินหนักดังจริงอ่ะมันกินได้แค่สัมพันธ์เท่านั้นแหละแต่ใครกินปอเนี่ยโหดมาก โหดสุดๆมีลายเซ็นไหม คนไม่มีชื่ออีกแล้วจบกัน
นิรนามนิรนาม อันนี้อาจารย์
ต่อไปต้องให้เขาลงรายชื่อแล้วจะได้รู้ว่านี่คือใครเป็นคนตรวจ
อาจารย์ต้องให้เขาลงชื่อ
เราต้องไปแจ้งว่าให้ลงชื่อ
ประโยคสุดท้ายนี้ไม่มีสัจเจนี้แต่ว่าเขาเติมมาให้นะครับ
ฮะ
ประโยคสุดท้ายนี้
พูดชัดๆที่เรา
มันไม่มีสัจเจครับ
ตรงนี้เหรอ
ครับ
สุดท้ายครับ
แต่ว่าในนี้นี่เขาบอกว่าให้เติมสัจเจครับ
มันตรวจเอาใจว่าสัจเจด้านบนหน่อยคือตอนนั้นดู
ประโยคสุดท้ายมันไม่มีสัจเจอยู่แล้วสัจเจมันเป็นประโยคคำที่โยกมาไม่ได้
แต่ว่า
สัจเจเป็นคำที่โยกมาเองไม่ได้
อันนี้
คือมีอ่ะต้องสัมพันธ์แต่ว่าโยกสัจเจขึ้นมาเองไม่ได้เด็ดขาดสัจเจไม่ใช่ตัวที่โยกมาเองได้เลย
อาจารย์เขาตรวจไม่ผิดแล้วก็บอกว่าไม่
แปลว่าท่านทำกรรมอะไรมาเนี่ย ท่านทำกรรมอะไรมามันส่งผลแล้วเนี่ย โดน2 ปอโอ้ยกรรมการกินขนาดนี้ ถ้าจะเลิกถ้าไปเจอในสนามหลวงเนี่ยตกทุกปีตกทุกปีเนี่ยตกโดยที่ไม่ทราบสาเหตุเนี่ย ไม่รู้ว่ากรรมอะไรหนักเนี่ย ดังนั้นต้องทำบุญแล้ว